เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Ploy ได้พูดถึงเรื่องความคุ้มครองแบบพกพาไปนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร ก็อย่างที่ Ploy บอกไปแล้วนะคะ ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่กับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นทุกขณะนะคะ และสิ่งที่เราขาดนะคะก็คือความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องค่ะ ความคุ้มครองแบบพกพาก็คือประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่า พี เอ แต่ถ้าจะให้ตอบลึกไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยว Ploy จะให้ผู้รู้มาตอบให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
ครับน้อง Ploy พี เอ นะครับย่อมาจาก Personal Accident นะครับหรือภาษาไทยเรียกว่าประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล ซึ่งชื่อก็บอกแล้วนะว่า ประกันภัยประเภทนี้ต้องคุ้มครองในกรณีที่เกิดจากอุบัติเหตุเท่านั้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ เนื่องจากว่าพื้นเนี่ยนองไปด้วยน้ำนะฮะการเดินหรือการเล่นสงกรานต์ระหว่างนั้นก็อาจจะหกล้มได้ หรือในกรณีที่มีการเดินทางออกต่างจังหวัดเพื่อพักผ่อนนะครับเนื่องจากว่ามีรถเดินทางออกต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ในกรณีอย่างนี้ก็คุ้มครองด้วยประกัน พี เอ ปัจจุบันมีความสะดวกค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากปัจจุบันมีบัตรเรียกว่าบัตร พี เอ คือเป็นบัตรที่พกพาแทนเงินสด เพื่อเข้ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย คือเป็นการลดภาระของทางผู้ประกันภัยในการที่จะต้องชำระเงินสดไปก่อนนะครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือประกันภัย พี เอ เนี่ยส่วนใหญ่คือคุ้มครองทั่วโลกเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านเดินทางไปประเทศไหนทั่วโลกก็คุ้มครองหมด ในขณะเดียวกันเนี่ยหลายๆบริษัทประกันภัยก็ให้ความคุ้มครองถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะมี call center ในการให้บริการ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่ทางผู้ประกันภัยสามารถที่จะได้รับบริการที่ดีจากทางบริษัทประกันภัยนะครับการซื้อประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการลดภาระให้กับทางผู้ประกันภัยในกรณีที่มีอุบัติเหตุและบาดเจ็บ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการช่วยผู้ที่อยู่ข้างหลังในกรณีที่มีการเสียชีวิตเกิดขึ้น